สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนเรื่อง การสร้างกราฟิก โดยใช้เครื่องมือรูปร่างนะครับในโปรแกรม Microsoft PowerPoint 2010 นะครับ เรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับให้เรามาคลิกที่ แถบแทรกนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วก็จะโชว์ริบบอนนะครับ เครื่องมือต่างๆให้เราได้เลือกใช้นะครับ ต่อมาก็มาคลิกที่เครื่องมือรูปร่างนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ก็จะโชว์รูปร่างต่างๆนะครับ รูปร่างเป็นกราฟิกต่างๆ ให้เราได้เลือกใช้นะครับ ทีนี้คุณครูจะยกตัวอย่าง รูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็เอาเมาส์มาชี้ ที่รูปร่างที่เราต้องการ แล้วก็คลิกครับ สังเกตได้ว่า เมาส์ของเราก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็นลักษณะของเครื่องหมายบวก ทีนี้ก็นำมาคลิกที่สไลด์งานนะครับ คลิกแช่ไว้ แล้วก็ลากนะครับ ลากตามขนาดที่เราต้องการ แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ ก็จะได้ รูปร่าง ลงมาที่สไลด์งานนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ แก้ไขเพิ่มเติมลักษณะพิเศษได้นะครับ เช่นใส่สีใส่เส้นกรอบอื่นๆได้นะครับ ดังนี้นะครับ อันดับแรกให้เรามาคลิกที่รูปร่างที่เราต้องการใส่ลักษณะเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มาที่เครื่องมือมาที่แถบรูปแบบนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง เมื่อเราคลิกเสร็จแล้วก็จะโชว์เครื่องมือลักษณะของรูปร่างขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็ คลิกเลือกนะครับ เช่นคุณครูต้องการให้เป็น สีแดงแบบยกนูนนะครับ ก็คลิกเลยคลิกเลือกเลยนะครับ รูปร่าง ที่เป็นกราฟิกของเราก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเลือกนะครับ ทีนี้มาดูที่ เติมสีรูปร่างนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนสีของรูปร่างได้ตามต้องการนะครับ เช่นสีฟ้า ก็คลิก แต่ที่ในโปรแกรมจะเขียนว่าสีน้ำเงินอ่อนนะครับ ก็คลิก ก็จะได้สี น้ำเงินอ่อนนะครับ หรือสีฟ้า ทีนี้มาดูที่เครื่องมือเส้นกรอบรูปร่างนะครับ ก็คลิก ต้องการให้เป็นเส้นกรอบ สีอะไรนะครับ เช่นสีแดงนะครับ ก็คลิกที่สีแดง สังเกตนะครับว่าเส้นกรอบก็จะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าต้องการให้เส้นกรอบหนาขึ้นนะครับ ก็ คลิกที่เส้นกรอบรูปร่าง แล้วก็ตรงคำว่าเครื่องมือน้ำหนักนะครับ ก็มาเพิ่มขนาดขึ้นไปนะครับ ก็คลิก ก็จะได้ เส้นกรอบที่มีความหนาขึ้นนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ ลักษณะพิเศษรูปร่าง ตรงนี้จะเป็น เช่นต้องการให้รูปร่างของเรามีเงาไหมต้องการให้เรืองแสงไหมนะครับ ก็มาคลิกเลือกใช้เครื่องมือได้ ตัวอย่างเช่นจะให้เรืองแสงเป็นสีแดง นะก็คลิกนะครับ สังเกตได้ว่ารูปร่างนะครับ ก็จะเรืองแสงสีแดงนะครับ ทีนี้รูปร่าง อื่นๆก็เหมือนกันนะครับ ก็แค่มาคลิกที่ แถบแทรกแล้วก็รูปร่าง ตรงเส้นนี้ก็เหมือนกันนะครับแค่คลิกเลือกนะครับรูปร่างที่ต้องการ แล้วก็คลิกลากนะครับ ก็จะได้รูปร่างลงมานะครับ มาคลิกเลือกรูปร่างที่เราต้องการ แล้วก็มาคลิกลากนะครับ ก็จะได้ รูปร่างลงมาที่สไลด์งานของเรานะครับ ก็สามารถมาเปลี่ยนแปลงลักษณะพิเศษได้นะครับก็ที่แถบรูปแบบนะครับ และสุดท้ายนะครับสามารถที่จะเพิ่มข้อความในรูปร่างได้นะครับ ก็มีวิธีการดังนี้นะครับคลิกขวาที่รูปร่าง ที่เราต้องการทีนี้ก็คลิกคำว่าแก้ไขข้อความครับ ก็จะมีเคอร์เซอร์กระพริบให้เราสามารถพิมพ์ข้อความได้นะครับตัวอย่างเช่นพิมพ์คำว่านักเรียน ชั้นป.6 เสร็จแล้วก็มาคลิกที่สไลด์งานเปล่า นี่ก็เป็นการ เพิ่มข้อความให้แก่ รูปร่างนะครับ ทีนี้คุณครูมีตัวอย่างที่คุณครูได้ทำขึ้นนะครับก็คือ เป็น กราฟิก นะครับที่คุณครูสร้างในรูปแบบของ Mind Mapping นะครับสร้างโดยรูปร่างนะครับ โดยหัวข้อเป็นพรหมวิหาร 4 นะครับ นะซึ่งทั้งหมดนี้ก็สร้างโดยเครื่องมือรูปร่างทั้งหมดนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสร้าง กราฟิกด้วยเครื่องมือรูปร่างนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับขอบคุณครับ